วันนี้จะพาไป ทานหมูกระทะริมทะเลนะคะ คือวิวดีมากระหว่างทาง อันนี้คือวิวนะคะ คือแบบ วันนี้มาโชคดีบรรยากาศดีค่ะ ไม่ร้อนมาก แล้วก็จะเจอ คนที่แบบมานั่งถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยริมทะเลด้วย ถึงแล้วร้านหมูกระทะของเรา Tete Beach นะคะ อาหารที่สั่งมาก็คือ ดีทุกอย่างเลยโดยเฉพาะหมูกระทะ ส่วนผักของหมูกระทะเนี่ยที่เนี่ยเขาให้เติมฟรีนะคะ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆ คือคนเยอะแล้วนะ พอช่วงเย็นอากาศก็ดีแบบนี้เลย สวยเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมานะคะ ที่ Tete Beach